คือโครงโลหะหมอจะออกแบบ หมอจะออกแบบให้มีตะแกรงอย่างนี้นะคะ เพราะวันข้างหน้าถ้าเขาโดนถอนฟันหน้าเพิ่มไอ้ที่เป็นรูๆอย่างนี้นะเราสามารถอัดอัดอะคริลิก เข้าไปใหม่ได้ก็ คือเคสนี้เป็นเคสที่ทำฟันปลอมโครงโลหะถอดได้โดยวางอยู่บนรากฟันเทียมค่ะ วันนี้เรานัดมาหมอนัดมาลองฟันค่ะ อันนี้คือรากฟันเทียมของเขานะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ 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 สามรากนะคะ เวลาเราวางโครงเราก็วางเป็นวงไว้เนี่ย ที่ ที่แดงๆนี่ก็คือโครงเราที่เป็นโครงโลหะแบบนี้นะคะ ก็คือคนนี้เขาใส่สามรากค่ะ หนึ่ง สอง สาม เป็นรากฟันเทียมที่รองรับ แล้วก็จะมีฝั่งนี้ ฝั่งในนี้หมอ มัน มันเป็นแค่แว็กอยู่นะคะ ยังไม่เสร็จ ฝั่งในก็จะมีตัวเมีย ตัวเมีย ตัวเมียอยู่นะคะ ถ้าคนไข้มาลองหมอก็จะลองในปากคนไข้แบบนี้ใส่เข้าไป แล้วพอดี แล้วก็เราจะส่งแพ็คค่ะ นี่คือข้างล่างนะคะ เราก็ถอดออก ค่ะ นี่นะคะ เป็นรากฟันเทียมเขาคือตรงนี้หนึ่งราก ตรงนี้หนึ่งราก ตรงนี้หนึ่งราก เห็นไหมเอ่ย ค่ะ คือโครงโลหะหมอจะออกแบบ หมอจะออกแบบให้มีตะแกรงอย่างนี้นะคะ เพราะวันข้างหน้าถ้าเขาโดนถอนฟันหน้าเพิ่มไอ้ที่เป็นรูๆอย่างนี้นะเราสามารถอัดอัดอะคริลิก เข้าไปใหม่ได้ ก็คือสามารถซ่อมแซมได้ชิ้นนี้นั่นเอง ไม่ต้องทำชิ้นใหม่ แต่รากฟันเทียมก็จะติดอยู่ในช่องปากของเราเลยค่ะ แล้วตัวตัวเมียนะคะ ฝั่งตัวเมียก็จะมีจุดนี้ จุดนี้ ค่ะ แล้วก็จุดนี้นะคะ ฝั่งตัวเมียค่ะ คนไข้มาลองหมอก็จะลองใส่เข้าไปค่ะ คนนี้เคยลองครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าแลบน่ะ แล้วคนไข้ก็เห่ออยากได้ฟันก็เลยกัดฟันหน้าแรงกลายเป็นฟันล่างค่อมบน ทีนี้หมอเจอคนไข้บ่อยมากในการในว่าจะฝังรากฟันเทียมใส่ตัวสร้างเหงือกของรากฟันเทียม ขั้นตอนเราเจอกันมาเป็นปีๆค่ะ รู้เนาะ หมอก็เลยว่าเขาอ่ะฟันบนค่อมล่างนี่ค่ะ หมอก็ให้แลบแก้มาเป็นฟันบนค่อมล่างแล้วนะคะ ค่ะ นี่คือแนวฟันบนค่ะ ค่อมล่างนี่ค่ะ นี่คือคร่อมล่างแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้คนไข้มาลองปั๊บ ลองผ่านหมอก็จะส่งนี้ไป แล้วก็อัดเป็นของ เอ่อ เป็นชิ้นงาน เป็นชิ้นงาน ก็จะไปส่งแพ็คเป็นชิ้นงานที่เป็นอะคริลิกแข็งๆค่ะ แล้ววันที่ทำตัวเมียค่ะ แล้วก็จะมานั่งทำนี่ค่ะนะคะ เห็นไหมคะ เรียงฟันดีแล้วค่ะ อันนี้ตรวจกันทางไลน์นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวนี้